ตอนที่ 3817 สำนักหมื่นพุทธ อาจเป็นเพราะไม่ชอบใจที่เขาให้ค่าฉีคังคนนั้น ผู้นำยอดเขาซุนหน้าดำคร่ำเคร่งเหลือบมองเขาครั้งหนึ่ง ก่อนจะพูดเชิงเหยียดหยามว่าก็แค่เจ้าเมืองตะวันออกคนหนึ่งเหตุใดจึงไม่ใช่คนธรรมดาไปเสียได้ อีกอย่างเขาเพิ่งรับตำแหน่งได้ไม่นานตำแหน่งเจ้าเมืองตะวันออกนี่ยังไม่ทันร้อนเลยกระมัง ผู้นำยอดเขาฉีคังคนนี้เป็นผู้แข็งแกร่งขั้นสูงสุดระดับเทพชั้นบน ชายชราพูดด้วยสีหน้าจริงจังมองผู้นำยอดเขาซุนที่มีสีหน้าเปลี่ยนไปเพราะคำพูดของเขา ในใจลอบทอดถอนใจมีนาเล่าผู้อาวุโสใหญ่ถึงได้กลับมาก่อน แถมไม่ได้ทิ้งคนของสำนักเซียนไว้ที่จวนเจ้าเมืองตะวันออกอีกด้วย ท่าทางเขาจะรู้ระดับพลังที่แท้จริงของฉีคังมานานแล้วสินะ อะไรนะผู้แข็งแกร่งขั้นสูงสุดระดับเทพชั้นบน เป็นไปได้อย่างไรเจ้าคงไม่ได้เข้าใจผิดกระมัง สีหน้าของผู้นำยอดเขาซุนเปลี่ยนไปทันที มองเขาอย่างไม่อยากเชื่อ เป็นแค่เจ้าเมืองเขตตะวันออกเท่านั้นเหตุใดเป็นผู้แข็งแกร่งขั้นสูงสุดระดับเทพชั้นบนไปได้ ไม่ได้เข้าใจผิด วันนี้ข้าถูกไล่ออกมาได้ไม่นาน มีคนกลุ่มหนึ่ง เขาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าจวนเจ้าเมืองให้อีกฝ่ายฟัง สุดท้ายจึงพูดว่าหากไม่ใช่เพราะว่าตอนนั้น ผู้ฝึกบำเพ็ญสองคนลงมืออย่างร้ายกาจทุกกระบวนท่า คาดว่าบีบคั้นให้เขาแสดงพลังที่แท้จริงออกมาไม่ได้ ตอนนั้นมีคนเห็นเหตุการณ์หลายคนคิดว่าตอนนี้น่าจะแพร่ไปทั่วเมืองแล้วกระมัง ฟังดังนั้นแล้วสีหน้าของเขาก็คร่ำเคร่งขึ้นมา ชีคังคนนี้เป็นใครกันแน่โผล่มาจากที่ไหน เขาครุ่นคิดพลางใช้มือไพล่หลังเดินไปหลายก้าว จากนั้นหยุดฝีเท้าแล้วหันไปกล่าวกับชายชรา เจ้าไปสืบมาหน่อย ต้องหาที่มาที่ไปของเขาโดยละเอียดมาให้ได้ ชายชราลังเลเล็กน้อย ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ตอบรับ ทว่าก็ไม่ได้จากไปเช่นกัน เพียงมองเขานิ่งๆ ใครอยากพูดอะไรบางอย่าง ทำไม มีอะไรอยากพูดหรือ มีอะไรอยากพูดก็พูด อย่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ผู้นำยอดเขาซุนกล่าวเสียงขรึม ผู้นำยอดเขาข้าคิดว่า อย่าไปสืบหาข้อมูลเขาจะดีที่สุด ท่านไม่เคยสัมผัสมาก่อน แต่วันนี้ข้าไปมาแล้วรอบหนึ่ง หลังจากสัมผัสด้วยตนเองแล้วข้าคิดว่าคนนี้น่าเกรงขาม เมื่ออยู่ต่อหน้าเขาข้าถึงขั้นไม่กล้ายืดตัวตรงยามพูดจาเลยด้วยซ้ำ เสียงของชายชราหยุดไปจากนั้นพูดอีกว่า ถูกเขามองด้วยสายตาร้ายกาจครั้งหนึ่งข้าคล้ายกับตัวแข็งทื่อไปหมด ความกลัวเอ่อขึ้นมาจากใต้เท้าตรงไปที่หัวใจ ความน่าเกรงขามพรรค์นั้น ความน่าพรั่นพรึงพรรค์นั้น เขาไม่ใช่คนธรรมดาโดยสิ้นเชิง ข้าเดาว่าที่มาของเขาต้องลึกลับไม่ธรรมดา ขุมกำลังและตระกูลไม่น้อยกำลังตามสืบเรื่องของเขา ทว่าใครก็อาจหาข้อมูลเกี่ยวกับเขาออกมาได้ เขาคล้ายกับโผล่ขึ้นมาจากกลางอากาศอย่างไรอย่างนั้น ฟังคำพูดของเขาแล้วผู้นำยอดเขาซุนครุ่นคิดเนิ่นนานไม่เอ่ยคำ เพียงมองไปที่ไกลออกไปไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ชายชรายังคงไม่ได้จากไปเห็นเขากำลังใช้ความคิด จึงทำได้เพียงก้มหน้าและยืนคอยอยู่ข้างๆ ผ่านไปสักพักใหญ่ผู้นำยอดเขาซุนคล้ายดึงสติกลับมาได้ เขามองชายชราครั้งหนึ่งเอาละเจ้าไปก่อนเถอะขอรับ ชายชราตอบรับคราวนี้จึงค่อยโค้งกายคารวะหมุนกายจากไป ฉีคังผู้แข็งแกร่งขั้นสูงสุดระดับเทพชั้นบน ผู้นำยอดเขาซุนพึมพำเสียงเบาในใจรู้สึกว่าอยากพบใครบางคนสักหน่อย ยิ่งดึกสงัดท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ทั้งมืดมิดและลึกลับ ยิ่งฉายแสงของดวงดาวมากขึ้น พระจันทร์สีขาวสว่างแขวนค้างอยู่กลางอากาศ ทั้งเงียบสงบทั้งอ่อนละมุน ไม่ว่าขุมทรัพย์ใดในเมือง จะกำลังมีความเคลื่อนไหวล้วนแล้วแต่ไม่เกี่ยวข้องกับกระท่อมริมทะเลสาบทั้งสิ้น ภายในกระท่อมริมทะเลสาบดูราวกับตัดขาดจากโลกภายนอก ไร้ซึ่งคนรบกวนและไม่มีใครกล้ามารบกวนเช่นกัน ตอนที่ 3818 เคร่งเครียด แต่วันเวลาผ่านพ้นท้องของเฟิ่งจิวใหญ่ขึ้นทุกที โดยเฉพาะนางตอนตั้งครรภ์แฝดหน้าท้องจึงใหญ่กว่าครรภ์เดียวอยู่บ้าง นี่ทำให้ชีวิตประจำวันของนางไม่สะดวกเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเวลาเห็นท้องที่ใหญ่โตเพียงนั้นเซียนหยวนโม่เจ๋อก็ยิ่งกังวลใจมากขึ้นทุกวัน เป็นห่วงนางอยู่ร่ำไปเรียกได้ว่า เพียงเฟิ่งจิวคิดอยากลงมือทำอะไรสักอย่าง เขาจะต้องคอยเป็นกังวลอยู่ข้างๆเสมอ เช่นเดียวกับตอนนี้เฟิ่งจิวกำลังอ่านตำราสมุนไพรอยู่ข้างโต๊ะในลาน กระดาษสีเหลืองเก่าๆแผ่นหนึ่งในตำรา ตกลงบนพื้นเพราะการพลิกหน้ากระดาษของนาง นางหันไปมองขณะกำลังโค้งกายจะลงไปเก็บนั่นเอง เซียนหยวนโม่เจ๋อที่นั่งอยู่ด้านข้างก็ตะโกนขึ้นมาด้วยความเป็นห่วง อย่าขยับเหลิงซวงเก็บของให้ที เซียนหยวนโม่เจ๋อมองนางที่แม้ท้องโตก็ยังอยากก้มลง อดปาดเหงื่อเย็นๆไม่ได้ก่อนจะเข็นรถเข็นไปอยู่ข้างกายนาง มือหนึ่งจับมือนางไว้เป็นการบอกให้นางนั่งลง เฟิงจิวชะงักไปเล็กน้อย จากนั้นก็หยุดหัวเราะออกมา ไม่เป็นไรหรอก ก็แค่เก็บกระดาษเท่านั้นจะเป็นอะไรไปได้เล่า ตอนนี้เจ้าท้องใหญ่ขึ้นขนาดนี้ เรื่องอย่างการก้มลงเก็บของให้พวกเขาทำให้ดีกว่า เสียนหยวนโม่เจ๋อกล่าวหน้าเคร่งในดวงตาฉายแววกังวล ตั้งแต่เขาฟื้นจนถึงตอนนี้ เขาเห็นท้องนางใหญ่ขึ้นทุกวัน เพียงเดือนเดียวก็ใหญ่ขึ้นเร็วมาก ตอนอาบน้ำก็เห็นแล้วว่าผิวหน้าท้องนางบางเป็นอย่างยิ่ง ทำเอาเขาอดสั่นขวัญแขวนไปหมด ยามนอนหลับช่วงกลางคืนยิ่งไม่กล้าแตะท้องนาง ด้วยกลัวว่าจะพลาดไปทับหน้าท้องของนางเข้า แค่นางนอนหลับก็ไม่สบายตัวอยู่แล้ว เขาเป็นห่วงนางมากจริงๆ เอาละเอาละให้เหลิงซวงมาหยิบก็ได้ เฟิ่งจิวกล่าวอย่างจนใจ นั่งนิ่งไม่ขยับ เหลิงซวงเก็บของแล้วยื่นให้นางจากนั้น ถอยไปอยู่ตรงมุมอย่างเงียบๆ ส่วนตรงบันไดเรือน ฉินซินกำลังถือตำราสมุนไพรอ่านอยู่ตรงนั้น วันนี้เจ้าอ่านหนังสือมาตลอดทั้งเช้าแล้ว อย่าอ่านนานเกินไปเลย ข้าไปเดินเล่นที่เรือนหน้าเป็นเพื่อนเจ้าดีหรือไม่ เซียนหยวนโม่เจ๋อ ปิดตำราในมือนางเมื่อได้ฟังดังนั้นเฟิ่งจิวพลันยกยิ้มขึ้น ดีเหมือนกันนั่งมานานเกินไปแล้วต้องเดินสักหน่อยนางลุกขึ้นยืน ข้าเข็นเจ้าเองไม่ต้องหรอกข้าเข็นเองได้เจ้าเดินอยู่ข้างๆก็พอแล้ว เซียนหยวนโม่เจ๋อกล่าวสองมือของตนเองวางลงบนฟันเฟืองเหนือรถเข็นจากนั้น ดันเบาๆครั้งหนึ่งรถเข็นก็ขยับไปข้างหน้าแล้ว เฟิงจิวมองพลางเดินอยู่ด้านข้าง ยิ้มกล่าวว่ารถเข็นคันนี้ทำขึ้นมาได้ไม่เร็วจริงๆ เจ้าใช้ดูแล้วสะดวกดีทีเดียว ชินแล้วเซียนหยวนโม่เจ๋อตอบ ฟังดังนั้นแล้วเฟิงจิวมองเขาข้าจะรักษาขาเจ้าให้หาย เจ้าต้องยืนได้อีกครั้งแน่ เสียงของนางราบเรียบทว่าเปี่ยมด้วยความมั่นใจ นางกำลังบอกเขาว่าขอเพียงให้เวลานาง นางจะต้องหาทางรักษาเขาให้หายดีได้แน่ นี่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่เป็นเรื่องที่นางต้องทำได้แน่นอน สองคนเดินเล่นรอบๆกระท่อมริมทะเลสาบเหลิงซวงและชินซินตามอยู่ข้างหลังอย่างไม่รีบร้อน ห่างประมาณ10 ก้าวหลังจากเดินเล่นรอบหนึ่งแล้วเซียนหยวนโม่เจ๋อเห็นเฟิ่งจิวมีเหงื่อออกที่หน้าผากจึงกล่าวว่าเหนื่อยแล้วกระมังไปนั่งหน่อยเถอะ เฟิ่งจิวตอบมือข้างหนึ่งลูบเอวบางๆ พร้อมกับก้าวเท้าไปที่โต๊ะหินใต้ต้นไม้เพื่อนั่งลงพักผ่อน โห ขาตัวใหญ่ขึ้นทุกวัน เดินเพียงรอบเดียวก็เหนื่อยแล้ว เฟิ่งจิวส่ายหน้าและยิ้มออกมา รู้สึกว่าเมื่อสตรีตั้งครรภ์แล้ว ก็เหมือนถือลูกทรงกลมเอาไว้ ความลำบากที่ซ่อนอยู่มีเพียงตนเองเท่านั้นที่รู้